ค่ะกลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZEvent ค่ะ ลูกค้าค่ะ รอบนี้เจ๊จะมาอัปเดตหรือแจ้งนะคะ ตัวห้องน้ำ Product ที่เป็นราคา สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ขนาดไซส์บ้านหลังนี้อยู่ที่สามคูณเจ็ดจุดสอง รอบนี้จะมา request เฉพาะห้องน้ำนะคะว่ามีอะไรบ้าง สเปค จะมาอัปเดตหรือรายงานสเปคนะคะ ตัวกระเบื้องเมตรห้าสิบนะคะ อยู่โซนเปียก ส่วนชักโครกสุขภัณฑ์ เจจะปัดกล้องช้าๆ จะเป็นอย่างนี้ หลังนี้สเปคนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น ค่ะ ห้องน้ำขนาดไซส์อยู่ที่เมตรยี่สิบนะคะ เมตรยี่สิบ ยาวสามเมตร เราจะเอียง เอียง เอียงนะคะ เอียงพื้นเพื่อให้น้ำไหลลงตรงนี้จุดหนึ่งนะคะ เดรนน้ำออกจุดหนึ่ง แล้วอีกจากจุดหนึ่งเวลาทำความสะอาดนะคะ ล้างห้องน้ำก็จะอีกจุดหนึ่ง สุขภัณฑ์ที่เจ๊ใช้จะเป็นของตัวนี้ค่ะ American Standard ตัวนี้กั้นรูดยาว ปกติจะแค่กระเบื้องแผ่นเดียวนะคะ โซนนี้ ตอนนี้เพิ่มเป็นสองแผ่นโซนนี้ค่ะ เพื่อให้มัน cover ดูสวยงาม เพิ่มความสวยงาม เพิ่ม detail ขึ้นเป็นสองนะคะ สองแผ่น หลังจากนั้นจะไล่ลดหลั่นลงมาแค่โซนนี้ สเปค skill การรายละเอียดการเก็บงาน ของเจ๊นะ อันนี้โถไอฉีดชำระ หัวฉีดชำระ ระบบน้ำ ตัวซิงค์นะคะ ตัวซิงค์ล้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ เซตพร้อมเซตกระจกอย่างนี้ shower มาพร้อม shower นะคะ อย่างนี้ การเก็บงาน ชั้นนะคะ ชั้นวางจะอย่างนี้ detail การเก็บงานลูกค้าค่ะ ตัวกระเบื้องสามสิบนะคะ สามสิบคูณสามสิบ ลูกค้าสามารถเลือกสีกระเบื้องได้ เลือก base กระเบื้องได้ แต่ให้มัน cover อยู่ในสามสิบ สามสิบ นะคะ ตัวพื้นการเก็บงานเราทำหลายขั้นตอนนะคะ เพื่อไม่ให้มันรั่วมันซึม มันมีสิทธิ์เป็นไปได้ค่ะ แต่เรา double ทำนะคะ ส่วนประตูทางเข้าจะเป็นบานสไลด์อย่างนี้ ไม้เทียมค่ะ พร้อมมือจับตัวปิดประตูห้องน้ำจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะมี พัดลมระบายอากาศช่องแสงพร้อมมุ้งลวด ตัวนี้แขวน ผ้า อเนกประสงค์ได้เลย เราทำธรณีให้ด้วยกันน้ำย้อน นะคะ ไป รบกวน ไม้ไม่เปื่อยแน่นอนค่ะ เป็นไม้เทียม สีที่เราใช้ในโซนเปียกนะคะ เป็นสีน้ำมันนะคะ สีน้ำมันเคลือบไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เจ๊สั่งผลิตเอง รอบหน้าแล้วก็ทาสีเป็นกาวไนท์นะคะ เก็บฉากเก็บมุมให้เสร็จสรรพ ปาดมา ปลั๊กตัวนี้ออกจากห้องน้ำมาปลั๊กจะอยู่ตรงนี้ กระจกประตูสามารถสลับด้านได้ ไฟนะคะยังคงใช้เลเวลนี้อยู่สามเบสค่ะ สามเบส เจ๊ชอบเพชรค่ะ พร้อมเบรกเกอร์ ปลั๊กมีหนึ่ง สองนะคะ สามจุดหมุน ลูกค้าค่ะ ตัว drain กลางขีดเส้น ตัวนั้นเป็นเหล็กหกคูณสองนะคะ ชั้นล่าง กั้นห้องได้สบายสบายเลยค่ะ อันนี้มีประตูด้านหลังนะคะ ไว้ทำครัวได้นะคะ ต่อเติมเพิ่มได้อนาคตนะคะ ปลั๊กสวิตช์อยู่ตรงนี้ อยู่ภายนอก ภายใน เป็นลอน วี สาม เชอร่านะคะ ลอน วี สาม เกี่ยวกับฝาผนังล้วนๆเลยค่ะ หนาอยู่หกมิลค่ะลูกค้าขา หน้าต่าง หน้าต่างพร้อมมุ้งลวดนะคะ เมตรสิบคูณเมตรยี่ค่ะ ได้สองนะคะ กระจกอลูมิเนียมค่ะ กระจกหกมิล ประตูเมตรหกคูณสองเมตรนะคะ พร้อมมุ้งลวด กระจกหนาหกมิลค่ะ พร้อมกรอบอลูมิเนียมสั่งผลิตค่ะ ไม่ได้ซื้อทั่วไปนะคะ ค่อนข้างมีความหนา ความแข็งแรง พอสมควร ยืดอายุการใช้งานของลูกค้าได้เลย ดีกว่าท้องตลาดทั่วไปค่ะ เกี่ยวกับสำเร็จรูปนะคะ มีขนาดไซส์ไล่ไปสามารถสั่งผลิตได้นะคะ แต่ใน Product สเปคนี้ลูกค้าขา อย่างนี้เลยค่ะ พื้นเราปูกระเบื้องจริงนะคะ กระเบื้องจริงค่ะ เราใช้กระเบื้องจริง น้ำหนักบ้านหลังนี้นะคะ น้ำหนักบ้านหลังนี้อยู่ที่ห้าตันกว่าค่ะ ชั้นบนไม่ได้ปูกระเบื้อง ถ้าเพิ่มปูกระเบื้องขึ้นอีกปาไปหกตันค่ะ ลูกค้าขา เก็บฉากเก็บมุมรางไฟเจ๊ วิ่งรางนอก ดูไม่เหมือนนะคะ เหมือนบัวเลย ถูกไหม มี สายกาวอะไรพร้อมระบบไฟให้เสร็จสรรพนะคะ ตัวนี้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ หลังนี้ หลังนี้เป็นโครงสร้างสองชั้นนะคะ สองชั้นพร้อมหลังคาค่ะ ลูกค้าสามารถต่อเติมชั้นที่สองได้เลย Product ตัวนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ มีเพิ่มเข้ามาแค่ตรงนี้ค่ะ บวกเพิ่มแค่ เก้าพันห้าร้อย อ๋อ ลืมกันศาสตร์อีกเมตรห้าสิบนะคะ เดี๋ยวมาตามตอนจบงานนะคะ อันนี้ request ให้เฉพาะภายใน เน้นโซนห้องน้ำนะคะ ลูกค้าค่ะ ห้องน้ำหลายท่านสอบถามเข้ามา คุ้มค่ากับการจ่ายเงินค่ะลูกค้า ให้เรารับผิดชอบและคุมงานให้ ไป พร้อมไฟ การเก็บงานเก็บรายละเอียด ให้ เก็บงานให้ พาตามช้าๆ ให้ลูกค้าได้เห็นกัน รางแขวนค่อนข้างแข็งแรงค่ะ แข็งแรงเลยใช้งานได้นานค่ะ ให้ TZEvent เจติกกับบังซา ทำงานรับใช้นะคะ อย่าลืมนะคะ TZEvent รับผลิตบ้านน็อคดาวน์ส่งทั่วไทยค่ะ ใกล้ไกลไปได้หมดค่ะ นะคะ